สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้าน บันไดสามขั้นตอนนี้ท่วมมาสองขั้นแล้ว ตอนนี้เวลาตีสาม ตีสี่ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ที่บ้านท่วม ใต้ถุน ท่วมใต้ถุนบ้าน แต่บ้านเราเป็นบ้านยกพื้น บ้านอื่นที่เป็นบ้านเช่าชั้นเดียวท่วมกันหมดแล้วนู่นฮะ บ้านชั้นเดียวตรงนู้นท่วมหมดแล้วนี่ รถยนต์เอาไปจอดที่อื่น รถมอเตอร์ไซค์ยกล้อขึ้น เออ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนลูก ท่วมหนักมากค่ะปีนี้ อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ ไม่เคยท่วมขนาดนี้ ก็ไม่เคยท่วมขนาดนี้เลย ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่มานะคะ คนเฒ่าคนแก่ที่นี่อยู่มา แปดสิบปี เก้าสิบปี เพิ่งจะมีครั้งนี้ค่ะ แรงมาก น้ำมาเยอะเลยค่ะ พ่วงข้างมอไซค์เอาไปจอดตรงอื่นแล้ว รถยนต์เอาไปจอดตรงอื่นแล้ว ท่วมหนักจริงๆค่ะ แต่บ้านเรามันเป็นบ้านยกพื้นนะคะทุกคน มีอ่างปลาอยู่ตรงนี้ ปลาก็น่าจะไปหมดแล้ว บันไดนี่สามขั้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งขั้นแล้ว ท่วมหนึ่งขั้นแล้ว กำลังจะขึ้นท่วมชั้นสองแล้ว บันไดไม่สูงแหละ แต่ว่ามันก็แบบ ถือว่าน้ำท่วมเยอะที่สุดแล้วค่ะ คนเฒ่าคนแก่อยู่มาหลายปี ก็เพิ่งเจอครั้งนี้หนักสุดๆค่ะ เราอยู่ บางกล่ำนะคะ ใกล้ติดกับหาดใหญ่ หาดใหญ่คือท่วม ถึงคอแล้วท่วมบันไดลอยไอ้ ท่วมบันได สะพาน สะพานลอยท่วมกันแล้วนะคะ ในหาดใหญ่ ตรงนี้คือแบบ สูงนะ ที่เราอยู่นี่มันเป็น เป็นเป็นเนินอะ สูงมากๆ ก็ยังท่วมขนาดนี้ คิดดูว่าตรงที่เป็นแอ่งกระทะในหาดใหญ่จะท่วมขนาดไหนอะทุกคน เราเอารถไปจอดข้างนอกไม่ทันนะ เอาไปจอดแค่ตรงนี้นะ ข้ามไปตรงนี้นิดนึง ไปจอด สูงขึ้นไปนิดนึง ถ้าน้ำมามากกว่านี้ก็น่าจะท่วมรถยนต์เหมือนกัน น้ำไหลแรงนะคะนี่ ท่วมหนักมากค่ะ คนแก่อยู่มาแปดสิบปี บอกว่า ไม่เคยท่วมอะไรขนาดนี้ คือมีเตือนภัยมาก็จริงแต่ว่า คนแก่หรือว่าเราก็อยู่มานานแล้วเราเห็นแล้วว่าข้างในหาดใหญ่มันท่วม มันก็ท่วมไม่ถึงที่นี่เพราะที่เราอยู่มันเป็นควน มันเป็นโคกมันเป็นเนินมันสูงมันก็ไม่คิดว่ามันจะท่วมอย่างเงี้ยทุกคน รถกระบะเราก็ออกไม่ทันนะคะรถกระบะก็ไม่ได้เอาขึ้นออกรถพ่วงข้างก็เอาขึ้นแบบนี้รถกระบะก็เอาไปจอดอีกฝั่งหนึ่งที่มันสูงกว่านี้นิดนึงแต่ถ้ามาน้ำมาแบบนี้ตลอดก็คือ น่าจะท่วมเหมือนกันค่ะรถกระบะเนี่ยค่ะ ท่วมเยอะมากค่ะไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อน อยู่ที่นี่ที่แบบชะล่าใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกปีเขาก็แจ้งเตือนมาแต่มันมันท่วมไม่ถึงเราไม่เคยถึงเราเลยเนาะ ไม่เคยถึงที่นี่เลยเพราะมันสูง ที่นี่ถือว่าเป็นเนินนะมันสูงมันก็ ไม่น่าถึงอะต่อให้หาดใหญ่ท่วมก็ที่นี่ก็ไม่เคยท่วม คนแก่อยู่มาแปดสิบก็บอกไม่เคยท่วม นะเราอยู่มาหลายปีก็ไม่เคยท่วมต่อให้ที่อื่นท่วมตรงนี้ก็จะไม่ท่วมแต่ปีนี้หนักสุดๆเลยค่ะ อืมหนักสุดๆเพราะว่ามันไม่เคยท่วมอ่ะทุกคนดูมันท่วมแบบนี้เลยอ่ะแล้วน้ำไหลแรงด้วยนะคะ ไหลแรงไหลเชี่ยวเลยนี่คือนี่บ้านเรานะคะตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะหนองขวนซอยสี่ค่ะ เป็นทะเลเลยค่ะทุกคนไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ดิฉันก็ ไม่ทัน ไม่ทันเก็บของไม่ทันก็ เปียกไปหลายอย่างค่ะ เหนื่อยแน่ ปีนี้ โอ้ย